แล้วมันยาก
สวัสดีครับพี่น้องที่
ใช้หัวเสาว่าต้องรอ
รัก นกเขาทุกท่านนะครับผม
เอาหัวเสาที่เอาหัวเสามา
วันนี้มาตามดูตัวยานะครับที่ทำไว้นะครับไม่รู้ว่าเป็น
หายแล้วยาก็หายแล้วไม่รู้ไป
เป็นก้อนเป็นอะไรหรือยัง <laughs> หรือว่าพ่อบัตรเอาไปทำมาอย่างอื่นแล้วนะครับเอ้า ทำอะไรอีกเนี่ย
ตัวมันยาว
นะ ครับ แต่งอีกแล้ว ตัดอีกแล้วนะครับ โอ้ แต่ละวันเนี่ยต้องซ่อมก่อนเนาะแต่ละวันเนี่ยเนาะพ่อบัตร
ของมันซ่อมได้
อ่า <laughs> อ่า ไหนได้ยินเขาว่าเอาเอานกมาใหม่เหรอสองกุกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ ขอดูตัวหน่อยนกสองกุก
วัน เมื่อวานได้ตัวนึงวัน
ฮะ
เมื่อวานได้ตัว
อะไรนะ
เมื่อวานได้ตัวนึง
เอาเมื่อวานได้ตัวหนึ่งอีกโอ้หมานหมานหมาน อ่า
มันจะหมาน
อ่า มันมันจะหมานอะไรก็ฉุดไม่อยู่เนาะ <laughs> อ่า นะครับเอาอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูตัวยาครับผม ซ่อนไว้นะครับ กลัวพ่อหวัดเอา เป็นกับแก้ม <laughs> ซ่อนไว้บนหลังคา นะครับ โอ้นี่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 เสียงตัวนี้แน่ๆเลยครับพี่น้อง ใช่ไหมพ่อหวัดตัวนี้ไหมโอ้สองกุกใช่ไหมเสียงกลางนะครับนกตัวนี้ เอาออกสักทีได้ยัง
เมื่อวานเนี่ยเขาจัดเมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยเขาจัด
เมื่อวานนี้เขาจัด โอ้คึกเหรอวันนี้
มันไม่คึกแล้ว
เอาออกกี่เที่ยวแล้วพ่อหวัดออกกี่เที่ยวแล้วตั้งแต่เอามา
สอง สามเที่ยวแล้ว
สามครั้งแล้ว
สองสองสอง
โอ้สอง เมื่อวานจัดเลย
เจอยาวก็เรียบร้อยเลย
เจอยา <laughs> ยาอะไรยาไอ้น้ำมันตับปลาใช่ไหม
มันตับปลากับไป ไอ้อะไรล่ะถ่ายท้องถ่ายพยาธินี่ด้วย
โอ้ถ่ายพยาธิด้วยนะครับโอ้มันก็คึกดีนกนะครับ ผมก็ซ่อนไว้นะครับข้างบนเลยนะครับไม่รู้ว่า
โอ้ยวางยิ้มวางยิ้ม
ยังอยู่หรือเปล่านะฮะสำหรับคนแบบ นั่นเนี่ยไม่เห็นง่ายๆนะครับผม อ่า คนที่ไม่ได้มาปั้นช่วยนี่ไม่เห็นง่ายๆนะครับ <laughs> เอาลงมาดูครับโอ้ นะครับโอ้โอ้หนักหนักครับพี่น้องโอ้เหลืองอลาม ฉามเลยครับพี่น้อง อืม ครับเริ่มแห้งเริ่มแห้งแล้ว นะครับ อืม ครับเป็นก้อนแล้วล่ะ นะเดี๋ยววันนี้อีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ แดดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องนะครับแดดมัน อ่าออกบ้าง บดบ้างร่มบ้างนะครับธรรมดา วันนี้คิดว่าน่าจะแดดเปรี้ยงเลยแหละวันนี้ นะครับจะตากอีกสักหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้ยามัน แข็งกว่านี้นะครับ อ่านี่ ครับดูครับตัวยา นะครับก็มันก็เป็นธรรมดาครับพี่น้องมันมันไม่มีเครื่องปั๊มที่เป็นเม็ดนะครับมันก็ อาจจะไม่เป็นก้อนดีเท่าไหร่นะครับก็ คงจะ แบ่งๆให้นกกินนั่นแหละครับเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวยาเดี๋ยวจะค่อยๆนะครับส่ง ทยอยไปให้นะครับทีละคนสองคนนะครับ อ่าตามลำดับที่ที่เรียงคิวไว้มาดูนะครับนกพ่อบัตรนะครับที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับใหม่นะครับเป็นนก สองกุกว่าอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยเขาไม่ค่อยขึ้นเลยจริง
ออกสองครั้งนะครับ ออกสองครั้งนะครับได้เฉลยเลยนะครับผมถือว่า
แต่ว่า หาเอาทุกหน่อยก็นี่ เราทุกหน่อยก็นี่
ใช้ได้นะครับเป็นนกต่อนะครับ เข้ามาใหม่จากทีมงานนี่นะครับ ทีมงาน เซียนมดนั่นเองนะครับ แบ่ง มานะครับแต่นกเสียงกลางของกลางหอง นะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับนกตัวนี้ ผ่านอยู่ครับ โอ้ตัวเตี้ยดี ครับ ดูสนับปีกครับผม จะเป็นลายเล็กนะครับนกสองกุกเป็นแบบนี้แหละครับนกเป็นลายเล็กนะครับ อ่า ครับมาก็ดูตัวกันไปสำหรับนกตัวนี้นะครับแต่เสียงนี่ผ่านเลยนะครับ สำหรับผมนะครับชอบนกเสียงกลางอยู่แล้ว
มีโรคโรค
นะ
คันวะ
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง
ตัวตัวล่าตัว
นะ ว่าจะ เสียงยังไงครับ อ่า มาหรือเปล่าเนาะ นะครับ
มันมาสู่นกไม่นะนกไปคู่ นกบ้านนกป่าเนาะนกออกป่าเนาะนกตุ้มนี่ นกของแท้เนี่ยนะ
เอาละครับ
ถ้าชอบไปฟาดแพงก็ทักมาไม่แพงราคาไม่แพงหรอก สีเทา
ตัวตัวนี้นกใหม่ใช่ไหมพ่อบัตร
ครับครับ
ตัวตัวไหนนะพ่อตัวไหนนะตัว
ตัว อะไรเนาะ
ที่ได้บอกขยะใช่ไหม อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวบอกขยะ อันนี้มัน
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้วนกตัวนี้
นกตัวนี้ จะใกล้เกิดขวบแล้ว
โอ้จะเข้าชนขวบแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ อ่านกที่วัดต่อได้นะครับโอ้สวยสวยตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวย
นกข้างภูนกข้างภู
อ่านกข้างภูนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นออกโทน โทนแดงแดงเหลืองนะครับ โทนแดงอมเหลืองนะครับ ตัวนี้ ออกโทนแดงแป๊ดนะครับสุดยอดเลย นะครับอันนี้แดงอมเหลืองนะครับ อ่า สวยคนละแบบนะครับแต่ก็อยู่นี่ตัวนี้มีเส้นซอด้วยนะครับพี่น้อง
มีเสี้ยนสอมีเสี้ยนสอ
อ่า อ่า
มีเสี้ยนดำ
ตัวนี้แบ่งเท่าไหร่นะตัวนี้
อะไร
นี่แหละ
ว้ายอยู่หลัก
หลักเท่าไหร่
สี่ห้าเท่านั่นแหละ
สี่ห้าเท่านี่หมายถึงว่าเป็นคนเทาๆใช่ไหม
อืม
<laughs> นะครับอ้าว
มัน
ก็
กว่าจะเป็นตัวกว่าอะไรมาโอ้ทรมาน
อ่า
ได้มา
ตัวนี้นกใหม่นะพี่น้องนะ ดูตัวนี้นะ ตัวนี้สองสองแดงเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> อ่าตัวนี้ว่าว่าจะปล่อยสองแดงนะครับ ถ้ามารับถึงบ้าน ปล่อยแดงเดียว <laughs> ครับโอ้สวยนะครับตัวนี้สวย ตัวนี้ก็ใช้ได้ อ้าวพ่อบัตรนะครับเห็น นกใหม่ คูนะก็อยากว่าเอาตัวนี้มาโชว์หน่อยว่าอย่างนั้น
พูดแล้วมันก็ไปแปลตัวแค่ละ
ฮะ นกต่อมาได้ไหมนี่ว่ายังไงนี่พ่อ
ต่อได้ ต้องต่อได้หมดเลยตรงนี้
โอ้ อ่าเอา
เอาไปดูตรวจหน่อยตรวจหน่อย
ออกสักครั้งหรือยังนี่หางหักๆนี่
ออกสองสามครั้งแล้ว
ออกสองสามครั้ง เอาดูสิ
ผ่านอย.การเกษตร
โอ้ผ่านอย.แล้วประวัติว่านะครับ
แต่ว่ามันกำลัง เอาไปเสืองทีเดียวนะมันขึ้นเลย
<laughs> ยังไงล่ะ
ยังไม่ได้เสือง เอาละ เอาหน่อยก็ได้ โชว์ฝีมือมึงคือบอก ข้างหลังกู
ไม่ขู่หรอกวัดมีแต่จะไข่อะไรนี่ <laughs> ฮะ
ใครเลย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ
อ่ะ
้
เดี๋ยว ค่อยว่ากัน
อยู่นี่ว่ากล้าแสดงออกมันต้องขึ้นเวที
<laughs> เอานกบางตัวไม่ขู่ อ่ะก็เป็นธรรมดานะครับนกใหม่นะนกใหม่
ต้องขึ้นเวทีเวที นกปลาต้องขึ้นปลา
นะออกกี่ครั้งแล้ววันตัวนี้ออกกี่ครั้งแล้ว
สี่ห้าครั้งละ
สี่ห้าครั้งแล้วได้นกเฉลยหรือยัง
ยังมัน
ยังไม่ได้
ผ่านมัน
อ่า
ยังตัวนี้ยัง ยังไม่มีคนร่วมมัน
โอ้เสื้อเสื้อเสื้อสุดยอดนะครับเสื้อชิดติดดี นกตัวนี้
แอบ
อืมนกฝึก
บ้านเจ็ดนกแอบนกต่อออกเคยต่อก็แอบไม่มีประมาณสิบตัวอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าก็ประมาณนี้ อะไรเจ้าหลิวใช่ไหมนะ
เออ
อ่าโอ้คือคือคือมันบอกว่าผ้าออกหน่อยผ้าออกหน่อยผ้าออกหน่อย อ่านี่ครับพี่น้อง <laughs> นกใหม่ตัวที่ไม่คูเมื่อกี้ครับเรียกแล้วครับ
บอกกูอยู่เดียวนกน่ะ
อ่า
เป็นต้นแม่นมันเลยล่ะ
นี่
มันจะแดงครับ
นี่ครับนี่นี่ สุดยอด เออ นกใหม่นะครับตัวนี้ โอ้ ฟังเสียงครับ อ่า โอ้นกนกฝึกข้อสองตัวนี้ใช้ได้นะครับพี่น้อง อ่า เอาละครับผมพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับยานะครับก็จะส่งนะครับทยอยส่งให้ท่านนะครับขอตากแดดอีกสักสักวันสองวันก่อนนะครับก็จะ คอยทยอยนะครับส่งให้เรื่อยๆนะครับผมเอาละครับพี่น้องก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เรียบทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่วันนี้ครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ